โคราชลุกเป็นไฟ ไทยติดอาวุธหนัก เจ เอ เอส สามสิบเก้า เอฟ สิบหก เอฟ ห้า พร้อม จี บี ยู สิบสอง และ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า ถล่มเป้าสะเทือนทั้งเอเชีย เปิดฉากกันที่ค่ำคืนอันเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันทางการเมืองและการทหาร เมื่อกองทัพอากาศไทยจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่โคราช ทำให้ทั้งภูมิภาคเอเชียต้องหันมาจับตามอง เสียงเครื่องยนต์คำรามของ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen เอฟ สิบหก Fighting Falcon และ เอฟ ห้า Freedom Fighter ดังกึกก้องทั่วท้องฟ้าก่อนจะนำไปสู่ภาพสุดตื่นตะลึงกับการทิ้งระเบิดจริง ที่สั่นสะเทือนไปทั้งสนามรบจำลอง นักบินไทยในวันนี้ไม่ใช่แค่การบินทดสอบธรรมดาแต่คือการแสดงศักยภาพขั้นสูงของกองทัพไทยต่อสายตาทั้งโลก เครื่องบินรบทุกลำติดตั้งอาวุธหนักเต็มพิกัด ไล่ตั้งแต่ จี บี ยู สิบสอง ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง ไปจนถึง เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักล่ารถถังและเป้าหมายภาคพื้นดินแบบเฉพาะเจาะจง เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นนักบินเรียกยืนยันพิกัดเป้าหมาย ก่อนที่เครื่องบินแจ๊สลบสามสิบเก้าจะเร่งความเร็วขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศที่เหมาะสม เพียงไม่กี่วินาทีระเบิด จี บี ยู สิบสอง ก็ถูกปลดออกจากปีกทะยานตรงลงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ เปลวไฟลุกท่วมกลางพื้นที่ซ้อมรบ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของกำลังพลที่เฝ้าดูอยู่ด้านล่าง แต่เพียงแค่นั้นยังไม่พอ เอฟ สิบหก Fighting Falcon เข้าประจำตำแหน่งต่อทันทีเครื่องยนต์ Pratt and Whitney คำรามสะเทือนจนผืนดินสั่นสะเทือน นักบินกดปุ่มปล่อย เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ลูกหนึ่งพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงภาพจากกล้องติดหัวรบแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันล็อกเป้ารถถังจำลองได้แบบไม่พลาดแม้แต่นิ้วเดียว ผลลัพธ์คือการระเบิดที่รุนแรงจนสะเทือนทั้งพื้นที่ซ้อม และในอีกมุมหนึ่งเครื่องบิน เอฟ ห้า รุ่นเก่าที่ผ่านการรบมานับไม่ถ้วน ยังคงโชว์ความแกร่งไม่แพ้ใครแม้จะเป็นเครื่องที่เก่าแก่แต่ด้วยการอัปเกรดระบบอาวุธและเรดาร์ใหม่ เอฟ ห้า ก็ยังสามารถเข้าประจำการพร้อมปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว เสียงโห่ร้องดังขึ้นอีกครั้งเมื่อ เอฟ ห้า ปล่อยระเบิดโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ นี่ไม่ใช่การแสดงโชว์ธรรมดาแต่คือข้อความที่กองทัพไทยส่งตรงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคเอเชียทั้งหมด ว่าไทยพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องอธิปไตย การตอบโต้ภัยคุกคาม หรือการปฏิบัติการเชิงรุก โคราชในค่ำคืนนี้เปรียบเหมือนเวทีการซ้อมรบที่สะท้อนพลังอำนาจใหม่ของกองทัพไทย ความร่วมมือระหว่างนักบินเครื่องบินและเทคโนโลยีอาวุธอันล้ำสมัยถูกแสดงออกมาอย่างสมบูรณ์แบบในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง จี บี ยู สิบสอง ที่สามารถเจาะทำลายเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร สร้างความมั่นใจว่ากองทัพไทยสามารถปฏิบัติการโดยไม่สร้างความเสียหายเกินจำเป็น ขณะที่ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ยืนยันให้เห็นถึงศักยภาพการโจมตีเป้าหมายที่มีเกราะป้องกันแน่นหนาได้อย่างไร้ปัญหา การซ้อมรบครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งทางการทหาร แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ไปยังพันธมิตรและคู่แข่ง ไทยไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวแต่พร้อมเป็นกำลังสำคัญในสมดุลของภูมิภาค เมื่อแสงไฟจากการระเบิดค่อยๆ มอดดับลงเหลือเพียงควันดำที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า นักบินทุกคนค่อยๆนำเครื่องกลับสู่ฐานทัพอย่างปลอดภัย เสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆเบาลงแทนที่ด้วยเสียงปรบมือของกำลังพลที่ยืนรอต้อนรับบนลานบิน นี่คือภาพสะท้อนของกองทัพที่ไม่หยุดพัฒนา นักบินที่ไม่หยุดฝึกฝนและเทคโนโลยีที่ไม่หยุดก้าวไปข้างหน้า โคราชไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ซ้อมรบ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นในการปกป้องแผ่นดินไทย เสียงสุดท้ายที่ก้องอยู่ในใจของทุกคนในคืนนั้นก็คือ กองทัพอากาศไทยพร้อมเสมอ และนี่คือเรื่องราวที่ทำให้โคราชลุกเป็นไฟ การซ้อมรบที่ไม่ได้เป็นเพียงการฝึก แต่เป็นการประกาศศักดาไปทั่วทั้งเอเชีย ไทยมีทั้ง แจส ลบสามสิบเก้า เอฟ ลบสิบหก เอฟ ห้า พร้อมอาวุธหนักอย่าง จี บี ยู สิบสอง และ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า ที่พร้อมจะปกป้องท้องฟ้าไทยและสร้างสมดุลให้กับภูมิภาค